คุณแม่ห้ามทำแบบนี้เมื่อต้องเริ่มให้อาหารเสริมลูก แนะนำนะคะ คุณแม่ควรที่จะทำอาหารให้ลูกรับประทานเองจะดีกว่าซื้ออาหารสำเร็จรูป ในช่วง 6 เดือนแรกนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลก็จะแนะนำให้คุณแม่เนี่ยป้อนลูกด้วยน้ำนมอย่างเดียวเท่านั้น แต่พอเมื่อลูกอายุ 6 เดือนแล้วนะ ก็อาจจะต้องมีการเริ่มอาหารเสริมให้กับลูก เลี่ยงอาหารสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าอาหารกระป๋อง เพราะคุณค่าทางอาหารเนี่ยจะน้อยกว่าการทำอาหารสดใหม่ให้ลูกนั่นเองค่ะ แล้วก็หากคุณแม่บางคนไม่มีเวลานะคะ ในการที่จะทำอาหารแต่ละมื้อให้ลูก ไม่ใช่คุณแม่ฟูลไทม์นะ คุณแม่อาจจะทำอาหารไว้นะ อาจจะ 2-3 วันนะ เข้าฟรีซแช่แข็งไว้ก็ได้ เมื่อถึงเวลาลูกทานก็นำมาอุ่นนำมาผสมรวมกันแล้วนำมาอุ่นนำมาให้ลูกทานจะดีกว่าการซื้ออาหารสำเร็จรูป คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าข้อห้ามแบบไหนมั่งที่คุณแม่ไม่ควรที่จะทำในเรื่องของการให้อาหารเสริมกับลูก โดยเฉพาะในช่วง 6 เดือนถึง 1 ปีแรกนะคะของการให้อาหารเสริม ข้อแรกเลยนะคะก็คือไม่แนะนำให้คุณแม่ป้อนไข่ขาวลูกก่อนอายุ 1 ปี เพราะโอกาสที่ลูกจะแพ้โปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยมีได้สูง แนะนำว่าให้ลูกกินไข่แดงก่อน แล้วก็เพิ่มป้อนทีละน้อยแล้วค่อยเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ 1 ปีแล้วเนี่ยถึงสามารถให้ลูกรับประทานได้ทั้งฟองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือไม่แนะนำป้อนอาหารสำเร็จรูปนะคะให้ลูกทานพวกอาหารที่แพ็คเป็นกล่องแพ็คเป็นกระป๋องที่นำไมโครเวฟแล้วอุ่นให้ลูกกินนะเพราะอาหารอันนี้อาจจะมีเครื่องปรุงรสนะลูกกินเข้าไปอาจจะมีผลต่อไตทำให้ไต ลูกเนี่ยเสียได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะเพราะฉะนั้นทำอาหารสด ใหม่ให้ลูกกินเลยจะดีกว่า ข้อที่3นะคะก็คือห้ามป้อนอาหารดิบนะไม่ว่าจะเป็นพวกปลาดิบ หรือว่าไข่ดิบไข่ลวกอะไรเงี้ยไม่แนะนำนะหรือแม้กระทั่งผลไม้บางชนิดเช่นกล้วยดิบก็อยากให้ลูกทานนะคะควรที่จะทำให้ลูกทานเนี่ยอาหารที่สุกหรือผลไม้ที่สุกย่อยง่ายจะดีกว่า ข้อที่4นะคะก็คือห้ามปรุงรสในอาหารของลูกโดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า1ปีเพราะลูกอาจจะ ติดรสชาตินั้นบางคนให้ลูกกินน้ำตาลเยอะติดรสหวานนะบางคนปรุงรสติดรสเค็มเดี๋ยวไตลูกทำงานหนักอีกเพราะฉะนั้น1ปีแรกควรให้ลูกรับประทานอาหารธรรมชาติอาหารรสจืดๆไว้จะดีที่สุดค่ะข้อที่5นะคะก็คือไม่แนะนำให้ลูกของเราอายุน้อยกว่า1ปีกินอาหารแปรรูปเช่นนะคะพวกไส้กรอก หมูยอหรือว่ากุนเชียงนะคะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงจะดีกว่าเพราะอาหารแปรรูปเหล่านี้อาจจะใส่สารนะคะเคมีบางตัวอาจจะเป็นอันตรายกับลูกในอนาคตได้ข้อที่6นะคะก็คือหลีกเลี่ยงขนมหวานนะคะขนมหวานน้ำหวานอาหารหวานๆหรือขนมขบเคี้ยวที่มีรสชาติเค็มๆมันๆนะคะอันนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงเพราะนอกจากลูกจะติดรสชาติเหล่านั้นแล้วไตลูกก็ยังทำงานหนักนะคะลูกก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้น้อยลงด้วยถ้ากินน้ำตาลเยอะกินอาหารรสเค็มเยอะก็ดื่มน้ำเยอะนั่นเองค่ะข้อที่7นะคะก็คือหลีกเลี่ยงผลไม้รสเปรี้ยวๆนะคะ อะไรที่มันเปรี้ยวมากก็อย่าเพิ่งให้ลูกทานนะคะในช่วงอายุน้อยกว่า 1 ปี เพราะอาจทำให้ลูกท้องเสีย อาจทำให้เกิดแผลร้อนในในปาก หรือว่าอาจทำให้ลูกเป็นภูมิแพ้ผดผื่นได้ จากการรับประทานผลไม้ที่เปรี้ยวจัดจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงกว่า ถ้าจะให้กินก็กึ่งเปรี้ยวกึ่งหวานจะดีกว่า แล้วก็ข้อที่ 8 นะคะก็คือ ไม่แนะนำให้ลูกดื่มน้ำผลไม้กล่องสำเร็จรูปนะคะ ถ้าจะให้ลูก ดื่มน้ำผลไม้แนะนำว่าให้ทำเองอย่างน้ำส้มก็คั้นเองจะดีกว่า เพราะว่าน้ำผลไม้กล่องนะอาจจะมีวัตถุกันเสีย หรืออาจจะมีส่วนผสมนะคะที่ไม่ใช่น้ำผลไม้ 100% เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงจะดีกว่านะคะสำหรับข้อห้าม 8 ข้อนี้ที่ไม่ควรที่จะทำสำหรับการเริ่มให้อาหารเสริมลูกแล้วก็บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่อยากให้ลูกรับประทาน คุณพ่อคุณแม่หรือคนในบ้านนะคะ ก็อย่าให้ลูกเห็นเมื่อเวลาเราทานลูกก็จะอยากทานด้วย แล้วก็อย่าใส่ปากให้ลูกอย่าให้ลูกกิน อย่าคิดแค่ว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวสะสมเดี๋ยวติด แล้วจะทำให้ผลเสียกับลูกโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ